ยางพาราถือเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งของประเทศ ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น ปัญหาราคายางที่มีแต่ความไม่แน่นอน ทำให้เกษตรกรต้องประสบปัญหาในเรื่องรายได้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นช่วงที่ราคายางอยู่ประมาณ สิบแปด บาท ถึง ยี่สิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ราคายางเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบห้า ถึง แปดสิบ บาท และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พุ่งขึ้นสูงไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ก่อนที่จะลดลงมาอยู่ที่ราคาเฉลี่ยประมาณ สี่สิบหกถึงสี่สิบแปด บาทเท่านั้น เนื่องจากความต้องการยางพาราของภาคอุตสาหกรรมต่างๆลดลง รวมถึงผลผลิตน้ำยางดิบที่เพิ่มขึ้นจากทั้งในประเทศไทยเอง และจากภูมิภาคอื่นๆของโลก ทำให้ราคายางในตลาดโลกลดลงอย่างต่อเนื่อง และเป็นสาเหตุให้ราคายางในประเทศได้รับผลกระทบ ในขณะที่รัฐบาลต้องรับภาระในการดูแลเกษตรกร และต้องรักษากลไกของตลาด ด้วยการอุดหนุนค่าใช้จ่าย ปัจจัยการผลิตราคายางต่อไร่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท และไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ต่อเกษตรกรหนึ่งคน
ธกสถืออยู่เนี่ย ก็ภายในอาทิตย์หน้าก็จะจ่ายจากอสยไป ก็นี่ก็ชัดนะครับ อืม
โดยเลือกที่จะไม่อุดหนุนราคา เนื่องจากว่าในช่วงนั้นนายทุนต่างๆ มีการกักตุนยางไว้มากกว่า เจ็ดแสน ตัน และในขณะนั้นมีการออกมาชุมนุมเรียกร้องที่อำเภอชะอวด และในการเจรจา มีเกษตรกรจำนวนหนึ่งพอใจในการได้รับการอุดหนุนค่าใช้จ่ายจากรัฐบาล แต่อีกส่วนหนึ่งยังคงเรียกร้องที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม
ต่อ
ในส่วนในส่วนนี้เองรัฐบาลเขาบอกว่าเขาจะช่วยเหลืออยู่ที่ แปดสิบห้า บาท เก้าสิบ บาทเนี่ยมันพอไหมคะลุง
มัน มันเอาไอ้อีสานมามาเฉลี่ยมันไม่ได้ อีสานมันมีเหนียว มีน้ำปลาก็ก็จบแต่คนใต้มันอาหารมันมันกินกินมากกินหลากหลาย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 
การชุมนุมของม็อบสวนยางในครั้งนี้มีความต้องการให้รัฐบาลต้องกลายเป็นผู้ต้องหาทางสังคม โดยมีการสนับสนุนจากนายทุนสวนยาง และนักการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์อยู่เบื้องหลัง ในการปลุกระดมให้มีมวลชนออกมาต่อต้าน และกล่าวหาว่ารัฐบาลไม่ช่วยเหลือพวกเขา ความวุ่นวายทางการเมืองที่จบลงด้วยการยึดอำนาจของทหาร นับได้ว่าเป็นรูปแบบปฏิบัติของการเมืองไทยมาช้านาน และเหตุผลหรือข้ออ้างในการยึดอำนาจในครั้งนี้ได้หยิบยกประเด็นความวุ่นวายความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมของประชาชนทั้งสองฝ่าย และฝ่ายที่เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนั้น ได้ใช้ข้ออ้างความเดือดร้อนต่างๆ และหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มชาวสวนยางกำมะลอที่ก่อความวุ่นวายขึ้นมาในครั้งนี้ด้วยนั่นเอง วันนี้ราคายางได้ตกต่ำลงไปอยู่ที่กิโลกรัมละไม่ถึงห้าสิบบาท ขณะเดียวกันอสย ได้ตกลงให้บริษัทนอมินีสของนายทุนสวนยางที่ล้วนแต่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของม๊อบชะอวดได้ซื้อยางออกไปในราคาตลาดปัจจุบันซึ่งข้ออ้างในการแก้ไขราคายางตกต่ำที่มีการกล่าวไว้ว่า ต้องเร่งระบายยางออกไปเพื่อพยุงราคาตลาดยางให้กระเตื้องขึ้นนั้นเป็นข้ออ้างที่ไร้เหตุผลทางด้านเศรษฐศาสตร์เป็นอย่างยิ่งเพราะในขณะนี้ ผลผลิตกำลังล้นตลาดและราคาก็ผกผันลงต่ำเรื่อยๆแต่อสยกลับเร่งระบายออกไปด้วยการขาดทุนแบบนี้อีก จึงเป็นข้อสังเกตว่ากรณีการเรียกร้องราคายางเมื่อช่วงปีที่แล้วนั้น ม็อบที่เรียกร้องราคายางหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อหนึ่งกิโลกรัมแต่ใช้เป็นข้ออ้างในการล้มรัฐบาลมันคือข้อเรียกร้องที่แท้จริงของเกษตรกรหรือไม่เพราะวันนี้ราคายางที่ต่ำกว่าในขณะนั้นกว่าครึ่งกลับไม่มีการออกมาเรียกร้องหรือเคลื่อนไหวใดๆและหนำซ้ำหัวหน้าคสช.ยังออกมาบอกให้ชาวสวนยางลดการผลิตอีกด้วย
เออมีปัญหาหมดอะนะ วันนี้จะขอราคายางเก้าสิบบาทร้อยบาทผมถามแล้วขายได้เท่าไหร่ขายได้หกสิบบาทเจ็ดสิบบาทไม่เกินนั้นแล้วมันจะไปขายใครในโลกนี้ผมไม่เข้าใจแล้วก็ปลูกเข้าไปเดี๋ยวสนับสนุนปลูกยางไปอีกสิวันหน้าก็ไปขายนู่นบางดาวอังคารมั้ย ขายในนี้ไม่พอแล้วโลกไม่พอซื้อแล้ว นะ
เรื่องนี้ถือเป็นข้อสรุปที่ไม่ลงตัวและไม่เข้ากันในด้านตรรกะและเหตุผล จากการเรียกร้องอย่างเอาเป็นเอาตายให้ได้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อหนึ่งกิโลกรัมมาวันนี้เหลือราคาไม่ถึงห้าสิบบาทต่อหนึ่งกิโลกรัมทั้งที่รัฐบาลที่แล้วได้ยื่นข้อเสนอโดยมีเกษตรกรบางส่วนพอใจในการแก้ไขไปแล้วแต่กลับมีคนบางกลุ่มยังคงเคลื่อนไหวและสร้างเป็นประเด็นในการก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองจนสั่งสมลุกลามไปจนถึงการทำลายระบอบประชาธิปไตยของไทยให้พังทลายลงไปอีกครั้ง คำตอบของผู้นำม็อบเหล่านี้อยู่ที่ไหน การเคลื่อนไหวต่างๆในครั้งนั้นทำไปเพื่ออะไร และใครต้องมาแบกรับวิบากกรรมในครั้งนี้ การคืนความสุขให้ประชาชนจากการสร้างเรื่องเลวๆเอาไว้ก่อนแล้วค่อยมาเล่นบทพระเอกกำมะลอมันก็ไม่ต่างกับการวางเพลิงเพื่อเอาเงินประกันแต่ต่างกันที่ผู้มอดไหม้นั้นเป็นประชาชนตาดำๆนั่นเอง ประชาชนอย่างเราๆต้องกลายเป็นเหยื่อให้คนพวกนี้ไปอีกนานแค่ไหนสิทธิที่แท้จริงคืออะไรชีวิตของคนในชาติจะต้องเจอวิบากกรรมแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังจะดิ่งเหวลงไปอย่างปัจจุบันนี้